รีโพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ชาวบ้านตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแห่ชมการแข่งขันเรือยาวเจ็ดฝีพายและมวยทะเลท้องถิ่นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีและพร้อมร่วมน้อมถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณวัดศรีสุทธาวาสตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลพรหมมาศ จัดกิจกรรมการแข่งขันเรือยาวเจ็ดฝีพายโดยนำแชมป์เรือยาวเจ็ดฝีพายจากหลายๆจังหวัดมารวมกันโดยมีพระครูใบดีกาธีรพงศ์ธีระวังโส เจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางสาวพลอยณภัสสระชีพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาศ ประธานในพิธี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชการะได้นำข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาศกำนันผู้ใหญ่บ้านยืนถวายความอาลัยด้วยความสงบน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลาหนึ่งนาทีนายทิวาสวนสุขผู้ใหญ่หมู่ที่สี่ในนามผู้จัดงานการแข่งขันเรือยาวเจ็ดฝีพายกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีสำหรับกิจกรรมภายในงานซึ่งประกอบไปด้วยการแข่งขันเรือยาวเจ็ดฝีพายการแข่งขันชกมวยทะเลให้ท่านได้ชมอีกด้วยและประเพณีลอยกระทงตำบลพรหมมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จัดขึ้นณแพริมน้ำวัดศรีสุทธาวาสแห่งนี้การแข่งขันเรือเป็นกีฬาพื้นบ้านที่นิยมเล่นสืบทอดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงทุกวันนี้อีกทั้งยังเป็นการออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนและสร้างความสามัคคีในหมู่บ้านและบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือถือเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สะท้อนถึงความกตัญญูรู้คุณต่อสายน้ำเป็นการขอขมาพระแม่คงคาและเป็นโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมกันสานสัมพันธ์ในครอบครัวริมฝั่งแม่น้ำวัดศรีสุทธาวาสแห่งนี้เพื่อสืบสานประเพณีเป็นมรดกทางวัฒนธรรมทางสายน้ำที่ควรแก่การอนุรักษ์สืบทอดคงไว้ ของเราชาวตำบลพรหมมาศให้ดีขึ้นและคงอยู่สืบไปสำหรับผลการแข่งขันเรือยาวประเพณีเจ็ดฝีพายณสนามแข่งวัดศรีสุทธาวาสตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมเรือศรีพิกุลทองวัดพิกุลทองสิงห์บุรีรางวัลรองชนะเลิศลำดับสามได้แก่ทีมเรือชัยมงคลวัดปากบางจังหวัดสระบุรีประเภทเรือเจ็ดฝีพายประเภทกวงเล็บกหนึ่งรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมเรือเพชรพรหมมาศวัดพรหมมาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมเรือสิงโตทองวัดสิงห์ทองรางวัลชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ทีมเรือสุวิทย์ค้าไข่วัดพรหมมาศจังหวัดลพบุรีรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ทีมเรือศรีมงคลวัดศรีสุทธาวาสจังหวัดลพบุรีการดำเนินงานจัดงานโดยทีมงานคุณชาญณรงค์จุลพันธ์กำนันมารีเชื้อเกตผู้ใหญ่ทิวาสวนสุขผู้ใหญ่เจษฎากรคูณทวีผู้ใหญ่วิริยะลิ้มสมบูรณ์และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลพรหมมาศทุกทุกท่านสำหรับช่วงค่ำขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวตำบลพรหมมาศและใกล้เคียงมาสืบสานประเพณีลอยกระทงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แห่งความทรงจำเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน